ซูเนโอะ ซูเนโอะ
ฮะ
นี่นายตั้งถ่ายไปแล้วใช่ป่ะ ฉันบอกแกน่ะ
เออ
ตั้งถ่ายเป็นวิดีโอยังไงเล่า
เออเอออ่ะ
เอาละครับจากนี้ไปกับผมใจแอนชั้นป .5 จะร้องเพลงนะครับ
เพลงอะไรกันนะเนี่ย
ทำไมหยุดเล่าถ่ายต่อไปดิ
ครับถ่ายต่อครับอ่ะ
ร้องต่อ
อ้าวโนบิตะ
โอ้จะอยากโดนอัดหรือไงเนี่ยโผล่พูดมาทำไมนะฉันกำลังถ่ายทำภาพภาพเสียหมดเลย
อ้าวจริงด้วย
ทั้งหมดเป็นความผิดของนายรู้ไหมโนบิตะนี่ <laughs> อ่อนแอสมชื่อโนบิตะจริงๆ <laughs> นี่นั่นพ่อฉันจริงๆเหรอเนี่ยฮะ
ก็ใช่ละมั้ง ก็นี่มันเป็นวิดีโอที่คุณพ่อเราถ่ายไว้เมื่อ 25 ปีก่อนนี้นี่นา
ถ้างั้นคนที่เป็นโนบิตะก็คืออุ้ยไม่น่าเชื่อ
พ่อของโนบิโอะไงเล่า
ถ้างั้นโนบิโอะเห็นวิดีโอนี้เข้าแล้วก็เอ้ย
ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ฟ้าผ่ายังเบากว่าเลยเนาะต้องไม่ใช่โดนต่อยธรรมดาแน่ๆเลยอะ
ทำไงดีอ่ะฉันกลัวจังเลย
ไม่ต้องห่วงหรอกนะไม่ว่ายังไงโนบิโอะก็ไม่ได้ดูเด็ดขาด
แน่นะ
ฉันมินาโมโตะชิซุกะค่ะ อยู่ชั้นป .5 ความฝันของฉันก็คือ การได้เป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดในโลกค่ะ
เอ้ยน่ารักจังเลย
ใช่มาก
ใช่เหรอ
เป็นผู้หญิงคนที่พ่อของฉันพ่อของนายแล้วก็พ่อของโนบิโอะชอบอะสิ
แล้วหลังจากนั้นเป็นไงต่อล่ะฮะ
คุณพ่อฉันไม่ได้เล่าต่อสิเลยไม่รู้อะ
ดูยังไงก็ไม่น่าเป็นแม่โนบิโอได้เลยนะเนี่ยนะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจะเป็นเจ้าสาวของโนบิตะจอมอ่อนแอคนนั้น
นั่นสินะไอ้นี่มันอะไรอ่ะ
อ๋อนั่นน่ะเหรอหุ่นยนต์ที่ดูแลพ่อของโนบิโอะหุ่นทานุกิไง
ซูเนตาคุงซูเนตาคุง
ครับคุณพ่อครับมีอะไรเหรอครับ
ลูกดูวิดีโออยู่งั้นเหรออึ๊บอึ๊บ อ้าวใจจีบีก็อยู่ด้วยเหรอเนี่ย
สวัสดีครับคุณลุงครับ
เธอนี่ผิดกับคุณพ่อลิบลับเลยนะดีมากดีมากนะ
มีธุระอะไรเหรอครับคุณพ่อ
อ๋อโนบิโอะเข้ามาหาน่ะ
ยาย
เฮ้ยทำงานปิดๆฮะไม่มีอะไรนะไม่มีอะไร
เอ้ยออกไปเล่นข้างนอกกันเถอะ
ซูเนตะไปเถอะนะป่ะ
อะไรไม่ไปงั้นเหรอ
ใจจ้า
เอาไปไป
ไปจ้าไปจ้าไปจ้า
ไปสิจ้าตัวเอง
ฟังนะร่างกายนายน่ะผอมเกินไปรู้หรือเปล่า ส่วนนายใจจิบินายน่ะมีร่างกายที่อ้วนเกินไปไม่รู้บ้างเลยเหรอ
นายพูดงั้นได้ไงอ่ะนี่ไม่ใช่เรื่องของนายสักหน่อยอ่ะ
นายพูดแบบนี้ได้ยังไงกันแน่ใจนะที่พูดออกมาเนี่ยฉันน่ะนะถ้าไม่ได้ต่อยพวกนายวันละครั้งนะคงไม่สบายใจมากๆเลย
ไงงั้นน่ะ
อ้าวจะหนีงั้นเหรอคอยเดี๋ยวสิ
โนบิโอะอย่าเกเร
หยุดนะ
เอ้ย แม่
ขอโทษนะทั้งสองคน นี่ทำไมลูกถึงทำตัวเกเรแบบนี้ล่ะฮะ
เอ้ย
เย่เย่เจ้าก็ไม่กลัว
อีว่าไงนะ
โนบิโอะ นี่คืนนี้จะให้คุณพ่อเตือนสักหน่อย รีบกลับบ้านดีกว่านะ
ทำไมลูกถึงทำแบบนี้ฮะ ทุกวันไม่ยอมเรียนหนังสือเอาแต่ทำตัวเกเร เพราะเป็นอย่างนี้สิคะแนนถึงได้ตกอยู่เรื่อยเลยอ่ะ ตอนพ่อเด็กๆเนี่ยนะพ่อไม่เป็นแบบนี้เลยนะทุกวันน่ะพ่อตั้งใจเรียนหนังสือไม่เวลาทำแบบนี้ด้วย ลูกน่ะอย่าแต่เล่นสิเข้าใจไหมลูกอย่าทำแบบนี้มันจะไม่ดี
ครับคะแนนของพ่อดีหรือเปล่าล่ะฮะ
โอ้ แน่นอนสอบทีก็100เต็มอยู่แล้วลูกเอ้ย
จริงหรือเปล่านะสงสัย
ก็จริงสิ
ก็ไหนล่ะหลักฐาน
ก็เฮ้ยมีอยู่แล้ว มันต้องมีสิ ถ้าจำไม่ผิดมันอยู่ที่ไหนนะ ไหนนะไหนนะ ไหนนะ เจอแล้ว นี่ไงดูเลยเป็นไง
เฮ้ย จริงเหรอเนี่ยยอดไปเลย
ใช่ไหมล่ะ
โหแบบนี้ต้องดูพ่อใหม่แล้ว
เงยใช่ไหมล่ะถ้าอยากได้อย่างที่เห็นเนี่ยนะจงตั้งใจเรียนมากๆรู้ไหม <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดีจังเลยที่เก็บใบ100คะแนนเอาไว้โอ้ยไม่งั้นยุ่งเลย
จะจริงเลยต้องลองดูก่อนมันต้องมีใบอื่นอยู่มั่งสิ หืออะไรกันเนี่ย เป็นแผนที่ที่พ่อเขียนไว้ตอนเด็กๆถูกฝังไว้ตรงนี้อย่างนั้นเหรอ อะไรฝังอยู่ตรงนั้นกันนะ ต้นสนพันปีตอนนี้ไม่มีแล้วนี่ คงเคยมีอยู่สมัยเรายังไม่เกิดมั้ง มันอยู่แถวไหนนะ
เมื่อประมาณ 25 ปีก่อนนะท่านฮงชูคิวชูชิโกกุแล้วก็ฮอกไกโดมันอยู่ติดๆกันนั่นแหละตอนนั้นก็เดินทางไปยังที่ต่างๆด้วยรถไฟฟ้าที่เรียกว่าชินกันเซ็นนะ ความเร็วก็โดยประมาณ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ช้าจัง
เอาละนะวันนี้พอแค่นี้ล่ะ
รถรองคาร
สวัสดี
สวัสดีครับ
อืม
ครูครับ
ว่าไงเรือโนบิโอคุง
ครับ คือเมื่อ 25 ปีก่อนนะมันมีต้นสนพันปีอยู่แถวนี้คุณครูพอจะรู้เรื่องบ้างหรือเปล่าล่ะครับ
25 ปีก่อนงั้นเหรอตอนนั้นครูยังเด็กอะยังจำอะไรไม่ได้แล้วทำไมไม่ลองถามพ่อเธอดูล่ะฮะ
ไม่เป็นไรแล้วฮะ งั้นก็ไปแล้วนะฮะ
อะโนบิโอ
ครับ
ตั้งใจเรียนหน่อยนะ
ครับครับครับนี่กลับนะ
อืมนะ
ใจจิบิ วันนี้พ่อนายอยู่บ้านหรือเปล่าล่ะ
ตอนนี้เขาอยู่ร้านน่ะ
งั้นไปก่อนนะ
อะไรของเขานะ
ขอโทษครับท่านประธานอยู่ไหมครับ
ตอนนี้คุณอยู่ที่ชั้นที่20ค่ะ
โอ้ยรู้ อาคือโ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 อนามีหนูลงลูปูโอ้โห
สวัสดีครับคุณลุง
อ้าวสวัสดีมีอะไรเหรอจ๊ะ
คือว่ามีเรื่องอยากจะถามสักหน่อยนึงนะครับ
หมายถามที่เจ้าก็ได้นะอันนี้แล้วคุณพ่อสบายดีหรือเปล่าวะฮะ
ครับ คุณลุงครับ คุณลุงรู้จักต้นสนพันปีไหมครับ
สนพันปีเหรอ จ้านึกออกแล้วรู้จักสิมันมีอยู่สมัยลุงเด็กๆโน่นน่ะ
แล้วตอนนี้มันอยู่แถวไหนล่ะครับ
อยู่ที่ภูเขาลูกนั้นไง
อ๋อภูเขาลูกนั้นน่ะเหรอครับ
อยู่ตรงนั้นล่ะเดี๋ยวดูนะนี่แต่ดูจากตรงนี้ก็ได้นะ นั่นโรงเรียนใช่ไหม แล้วก็นั่นอยู่ตรงนั้นเลยตรงตึกท็อปโฮเทลนั่นแหละอยู่ตรงนั้นล่ะ
ของที่คุณพ่อฝังไว้เมื่อ 25 ปีก่อนมันเป็นสมบัติอะไรกันน่าอยากรู้ก็จังเลยอ่ะ คุณน้าครับ
อืม
รู้จักต้นสนพันปีที่อยู่แถวนี้มั้งไหมครับ
เอ๊ะไม่รู้สินะ อ๋อแต่ว่าตรงต้นไม้แถวนั้นมีศาลที่เขียนว่าต้นสนพันปีอยู่นะ
ฮะขอบคุณมากเลยนะครับ
อืม
เจอแล้วอยู่นี่เอง นี่ถูกสร้างขึ้นหลังจากที่พวกเขาตัดต้นสนพันปีออกเหรอ แล้วก็โรงเรียนก็อยู่ตรงนี้ ที่นี่แหละ เอาละช่วยกันหน่อยนะตุนนักขุด เอาเลยลุยเลยฮ่า อยากรู้จังเลยว่ามีอะไรอยู่ตรงนี้น่ะ ฮะ นี่มันอะไรกันน่ะ
เสียงอะไรทำอะไรกันอยู่เนี่ย
แล้วมันเปิดยังไงกันล่ะเนี่ย
ทำอะไรอยู่ลูกฮะ
ก็ไม่ได้ทำอะไรนี่ครับพ่อ
ถ้าไม่มีอะไรก็เรียนหนังสือสิอ่านหนังสือหน่อยเข้าใจไหม
ครับ นี่โหแบบนี้ก็แปลว่าพ่อลืมสนิทเลยสิ
ทำไมไม่ยอมอ่านหนังสือบ้างเลยนะไม่เห็นมีวี่แววเหมือนฉันตอนเด็กๆเลยจ๊ะแต่ว่าไอ้ลูกบอลนั่นมันเคยเห็นที่ไหนนะ คุณว่าเคยเห็นที่ไหนนะ เหมือนจะเคยเห็นที่ไหนนะ เฮ้ย
หวัดดี
ไอ้ นายคือฉันนี่นะจะใช่ไหม
ใช่แล้วฉันคือนายเมื่อ25 ปีก่อนยังไงล่ะ
นี่ก็หมายความว่า โดราเอมอนก็มาด้วยสิ
โนบิตะคุงฮ่า
ว่าไง
ไม่ได้เรียกนายนะ
อ้าว
โดราเอมอนเอ้ย
เออโหไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
อยากเจอนายมากเลยนะโดราเอมอน
นายนี่ไม่เปลี่ยนเลยนะเด็กขี้แย้เนี่ย
ไม่เจอกันกี่ปีแล้วเนี่ย
อะไรก็เห็นกันทุกวันจนเบื่อแล้วอะ
แหมดีจังเลยนะที่โนบิตะอีก25 ปีข้างหน้ายังสบายดีอยู่อ่ะ
นายสบายดีหรือเปล่าฉันเป็นห่วงนายน่ะ
ก็เห็นตามสภาพนี่แหละนะว่าแต่ว่าทำไมพวกนายถึงมาในโลกอนาคตเนี่ยล่ะฮะ
โอ้นายลืมไปแล้วเหรอ
นั่นไงเห็นไหมล่ะลืมไปแล้วจริงๆด้วยอ่ะเหมือนที่ฉันพูดเลยเห็นไหม
นายลืมไปแล้วจริงๆเหรอวันนี้เมื่อ25 ปีก่อนน่ะ
วันนี้เมื่อ25 ปีก่อนอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวนึกก่อน
โนบิตะช่วยเอาของพวกนี้ไปทิ้งหน่อยได้ไหมจ๊ะ นี่จ้ะ เอา โดเรมอนช่วยหน่อยนะ
ครับ
โนบิตะอย่ามัวเล่นอยู่สิรีบๆไปทิ้งหน่อยนะ
แต่ว่ามันของของผมสมัยอนุบาลนะฮะ
แล้วไงล่ะนี่ถ้ามัวแต่สะสมขยะแบบนี้เดี๋ยวก็ล้นบ้านกันพอดีหรอก
ครับครับ
รีบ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 เร็ว
แหมจะทิ้งก็เสียดายนะ เอาไปเลือกดูที่ห้องดีกว่า <laughs> ตลกดีอะ
น้อยลูกคนนี้หนีไปไหนแล้วเนี่ย งั้นของที่เหลือเนี่ยคงต้องให้โดเรมอนจัดการแล้วล่ะ
เออโอ้โห
<laughs> คิดถึงจังเลยนะ นี่เป็นภาพที่ฉันวาดสมัยอยู่อนุบาลจริงๆเหรอเนี่ย
นี่โนบิตะ เฮ้ย
นี่ดูสิภาพที่ฉันวาดสมัยอนุบาลไงเห็นไหม
ไหน เหรออ้าวไม่เปลี่ยนไปจากตอนนี้เลยนี่นะ
เฮ้ยหมายความว่าไงอะ เห็นไหมว่าฉันก็มีความน่ารักเหมือนกันนะ นึกถึงสมัยนั้นนะโดเรมอน ฉันว่าฉันอยากจะเก็บภาพพวกเนี้ยเอาไว้ไปดูตอนโตอีกทีนึงน่ะ มีของวิเศษอะไรพอจะเก็บไหม
อ๋อมีสิแคปซูลกาลเวลา ถ้าใส่ของเข้าไปในนี้นะไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีนะของนั้นก็จะไม่เปลี่ยนแปลงเด็ดขาดเลย
ของจะไม่เปลี่ยนแปลงอย่างนั้นเหรอ
ถึงจะใส่ไอติมไปหมื่นปีก็ยังกินได้เลยล่ะ
หมื่นปีแล้วจะใส่อะไรลงไปดีละแบบนี้ฮะ
อ๋อเรื่องนั้นก็แล้วแต่นายสิมันเป็นของนายนี่นะคิดเอาเอง
นั่นน่ะสินะ บะหมี่สำเร็จรูปดีไหมนะแซนด์วิชช็อกโกแลตแอปเปิ้ลกล้วยหรือว่าแฮมเบอร์เกอร์ดีนะ
โอ้นี่โนบิตะไม่ได้ไปปิกนิกนะคิดแต่ของกินทั้งนั้นเลย
นั่นน่ะสินะ งั้น
ฮะ
เอางี้อ่ะ
อะไรจะทำอะไรเราทำอะไรเนี่ยเหรออะไร
ฮึบ ฮึ บอ่ะ
เฮ้ย
โนบิตะ โนบิตะ
ครับ
เฮ้ย
มานี่หน่อยสิ
เฮ้ยโดนแม่ดุแน่เลย
โนบิตะที่แม่บอกให้ช่วยงานแล้วลูกหนีไปไหนมาน่ะไม่รู้หรือว่าแม่เองก็ยุ่งมากเลยนะเมื่อไหร่ลูกจะเลิกดื้อแล้วก็เชื่อฟังที่แม่บอกสักทีฮะ นี่นะลูกเองอ่ะก็โตแล้วนะทำไมต้องให้แม่คอยบอกอยู่เรื่อยเลยแม่ต้องบ่นตลอดเวลาเลยอ่ะงานบ้านงานเรือนก็ไม่ยอมช่วยเลยนะ
นี่ อัดไว้เลยอัดไว้เลย
แย่จริงๆเลยนะเด็กคนนี้เนี่ยเบื่อจะแย่อยู่แล้วเลย เฮ้ยเหนื่อยจริงๆแย่จริงๆเลย
เอาละของที่จะใส่ไปอีกอย่างหนึ่งคือเทปเสียงแม่ดุเป็นสิ่งที่น่าคิดถึงมากเลยทีเดียวเชียวละนะเอาใส่ไปด้วย
นึกออกแล้วมีอีกคนที่ลืมไม่ได้เลยล่ะ
อ่ะฮะอ่ะแล้วจะไปไหนอีกเล่าโถ่เอ้ยไปไหนมาไหนไม่บอกกันบ้างเลย
เอ๊ะ แคปซูลกาลเวลาเหรอ
ใช่แล้วล่ะเราจะเปิดกันอีกทีก็25 ปีข้างหน้า
25 ปีข้างหน้าเหรอ ฉันคงลืมไปแล้วล่ะ และตอนนั้นฉันคงแต่งงานไปอยู่ไหนแล้วก็ได้นะ จริงๆนะตอนนั้นน่ะ
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอกนะเพราะยังไงชิซุกะก็ต้องแต่งงานกับฉันอยู่ดีนั่นแหละนะ
อ๋อ เรื่องแบบนั้นตอนนี้มันจะไปรู้ได้ยังไงกันเล่า
แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะเนอะโดราเอมอนเนอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่รู้ไม่ชี้ด้วย
อ้าวทำไมอะฮะ
ก็เอาไว้10 ปีข้างหน้าก็รู้กันเองแล้วนะเฮ้ยโทรมาถามอะไร
นั่นสินะ ว่าแต่ว่าฉันจะใส่อะไรลงไปดีล่ะ อะไรก็ได้ใช่ไหม เอ๊ะเอานั่นสินั่นสิ รู้ละ
คงไม่ใช่ภาชนะหรือว่าหินทับของหรอกนะ
นี่ เงียบเงียบนะ
งั้นนี่จ้าสมุดรวมภาพตลอด3 ปีของฉัน แล้วก็นี่ตุ๊กตาสมัยฉันเรียงเด็กอยู่เลย
เอาแค่นี้สินะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิ
ฮะ
มีอีกอย่างที่อยากใส่เข้าไปด้วยน่ะ
อะไรนะนี่นะ
อีกตั้ง 25 ปีเนี่ย
หาอะไรของเธอ
โอ้ยอยากเห็นเร็วๆจังเลยนี่โดราเอมอน
ฉันก็พอจะรู้อยู่แล้วละ
จะเปิดในอีก 25 ปีข้างหน้าเนี่ยนะ
โนบิตะใส่ข้อสอบลงไปกันเหรอ
อย่าพูดมากสิ
ถ้างั้นตอนเปิดเกิดเป็นไรขึ้นมาฉันไม่รู้ด้วยนะ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันจะเป็นคนเปิดเอง แล้วเอาไปฝากไว้ที่ไหนดีล่ะ
มีที่ไหนที่ไม่ว่ากี่ปีก็จะไม่เปลี่ยนแปลงเล่า
นี่ตรงต้นสนพันปีที่เขาหลังโรงเรียนเป็นยังไงล่ะดีมะ
ดีเหมือนกันเนาะ
ไปยกไป
ต้นสนเนี่ยอยู่มาตั้งพันปีเชียวนะ
ถ้าอีก25 ปีไม่โดนตัดก็ดีนะสินะ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแคปซูลกาลเวลาก็จะปลอดภัย เว้นแต่ว่าโนบิตะน่าจะลืมซะก่อนนะสิ
ฉันไม่ลืมหรอกนะ ไม่มีทาง
ตัวตุนนักขุด เอาขุดเลยขุดไปขุดไปขุดไปเนาะ อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น
ว้าว
เข้าไป ได้แล้วโอเค
อ่ะทีนี้ก็ยกใส่ลงไปเลย
เอา เฮ้ยเชอะอึบ
โอ
เชอะอึบเอาละเท่านี้เรียบร้อยแล้ว
้ โอ้
ฮะ
ดีจังเลย
เอากลบปิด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 
ดีจังดีจัง
กลบซะ
เอาละเรียบร้อย โนบิตะนายน่ะเป็นคนขี้ลืมนะเพราะฉะนั้นก็เขียนแผนที่เอาไว้ด้วยดีกว่านะ
ตอนเอาออกมาจะรู้สึกยังไงกันนะ อาจจะคิดถึงมากจนร้องไห้เลยก็ได้ <laughs> ใช่ไหมล่ะ นี่ไปดูกันเถอะ จะได้ไปเตือนฉันในอีก25 ปีข้างหน้าด้วยยังไงล่ะ
เอาว่าไงว่าตามกันไปเลยไป
ทีนี้นายนึกออกหรือยังล่ะ
เฮ้ยนึกออกแล้ว แล้วของที่นายใส่ลงไปอันสุดท้ายเป็นอะไรอ่ะ
นายลืมแล้วเหรอ ก็ข้อสอบ0 คะแนนของเรายังไงล่ะ
ว้ายแย่เลยสิหรือว่าของที่โนบิโอะขุดขึ้นมาเฮ้ย
เร็ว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 
<laughs> คุณพ่อได้0 คะแนนเต็มไปหมดเลยอะ
โอ้ยดันใส่ของที่ไม่น่าใส่ลงไปซะแล้วนะได้ยุ่งเลย
นายบอกว่าจะเป็นคนเปิดเองลืมไปแล้วหรือไง นี่พ่อฮะผมเจออะไรดีๆด้วยล่ะ
หนูคูนะไม่ไปทำเหรอไปอ่านหนังสือดิไป
โนคุนะไม่มีอะไรทำก็อ่านหนังสือไปซะ
นายเองก็ตั้งใจเรียนอย่าให้แพ้พ่อนายนะ ฮ่าไปแล้วนะบ๊ายบาย
โนบิโอจ้าถ้าว่างแล้วช่วยมาหาแม่หน่อยสิจ้า
ครับ ได้เวลากลับแล้วล่ะทำไงดีอะ
นี่นายกลับไป25 ปีในอดีตแล้วก็เอาข้อสอบ0 คะแนนออกด้วยจะได้เปล่าอ่ะ
ไม่ดีกว่าปล่อยไว้แบบนั้นล่ะดีแล้วล่ะฉันว่า
นั่นสินะ
<laughs> ไปแล้วนะ
ไอ้แคปซูลกาลเวลาเนี่ยนะอาจจะมีอีกก็ได้นะลองนึกให้ดีๆก็แล้วกัน
ถ้ายังไงก็มาบอกกันล่วงหน้าให้รู้ตัวก่อนก็ดีนะ
คราวหน้าอย่าลืมก็แล้วกันนะ
อืม
พ่อจ๊ะมานี่หน่อยสิจ๊ะพ่อ นี่จ้ะพ่ออะ
งั้นคราวหน้าจะมาเที่ยวใหม่นะตอนนี้ฉันไปละ
ไปนะ
มีอะไรเหรอจ๊ะ
ดูสิคะนี่มันหนังสือกับตุ๊กตาของแม่นี่นาดีจังเลย
แม่ก็ลืมหมดเหมือนกันเหรอเนี่ย
โดราเอมอน
ฮะ
กลับไปก่อนสิ
อะไรมีอะไรเหรอ
ฉันอยากรู้ว่าเจ้าสาวของฉันเป็นใครกันแน่นะสิ
โถยอีก10 ปีข้างหน้าก็รู้เองนะน่ะเป็นเด็กเป็นเล็กน่ะ
โห เฮ้ยตั้ง10 ปีเชียวเหรอ